Lip tint ฉ่ำๆเราก็จะชอบเติมระหว่างวันใช่ไหมเพื่อให้มันมีความแบบฉ่ำขึ้น แต่ว่าทำไมยิ่งเติมแบบสีมันยิ่งเข้มขึ้นยิ่งไม่สวยเหมือนตอนแรกที่มันจะมีความแบบตุ่นๆแบบนี้ พอ lip tint มันทิ้ง stain พอ stain มันซ้อนกันหลายๆชั้นอะมันก็จะมีความเข้มขึ้น มันจะไม่สวยเหมือนตอนแรก ถ้าอยากให้แบบสวยเหมือนแรกเลยนะ ลบแล้วทาใหม่ ยุ่งยากถูกปะออมก็จะพกลิปสองแท่ง คือ lip tint ไว้เติมแบบความเข้มข้างใน แล้วก็lip gloss หรือ lip oil อะไรก็ได้ที่สีมันใกล้ๆกัน คือลิปแบบนี้มันจะมีความโปร่งอยู่ แล้วก็ไม่ไปเพิ่ม stain ให้มันมีความแบบเข้มขึ้น แต่ก็ยังมีสีของตัวมันเพิ่มเข้ามาด้วยเห็นไหม ปากก็จะฉ่ำเติมระหว่างวันได้ หรือจะพก gloss ใสก็ได้นะ แต่ว่าออมชอบพกที่มันมีสีมากกว่า เพราะว่าพอ gloss ใสบางที stain สีลิปอะที่เรากินข้าวหรือไปทำอะไรมาเงี้ย มันไม่เท่ากัน พอเติมแบบมีสีมันก็จะให้สีเสมอขึ้น แต่ gloss ใสมันไม่ได้ให้เอฟเฟกต์นั้นไง อีกอย่างที่ออมชอบพกไว้เบรกสีลิประหว่างวันนะคือ lip liner สีเนื้อ เอามาเก็บพวกขอบปากเงี้ยเพื่อให้สีมันนัวขึ้น พอเรา touch up ปากระหว่างวันก็จะได้แบบนี้ คือยังมีสียังมีความนัว มีความฉ่ำเป็นสิ่งที่ฉันชอบมาก แต่ว่าออมเป็นคนชอบเติมลิปนะบอกไว้ก่อน ไม่ได้แคร์ลิปว่าจะต้องติดทนมาก เพราะว่ายังไงเติมอยู่แล้วชอบเติมลิปอยากใช้ลิปให้หมด ก็คือจะพก lip tint lip gloss หรือ oil แล้วก็ lip liner ไปลองใช้กันดู